ภารกิจแจกขนม ไป เดินทางต่อ มาดาม คอยมีแนวสิพาเจ้าเบิ่งเจ้าเบิ่งเฮือนกับเจ้าสังเกตเสาเฮือนเขาบ่
แม่นสังเกตแล้วถ่ายแล้ว
บ่ มันบ่ได้ฝังขี้ดินแล้ววะ
บ่
เขาเจ้าวางไว้เทิงวางไว้เทิงเลยวะ
แม่น
เห็นบ่พี่น้อง เดี๋ยวผมพาไปดูแบบชัดๆนะ ว่าแบบว่า เพิ่นวางไว้เทิงๆเป็นแนวใด อันนี้ห้านแปลงรถจักรแต่ว่าเพิ่นหยุดนะครับมื้อนี้ ห้านแปลงรถจักร หรือว่าร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์เนาะ ทั้งหมู่บ้านนี้มีอยู่ห้านเดียวนะครับนี่ เดี๋ยวแวะซื้อน้ำก่อนพี่น้อง ซ่อมเบิงอยู่เด้อ
เจ้ากินอันนี้บอกเขาเต้นนะ แต่ว่าเขามีลองกินดูก่อน กินแล้วเต้นเลย
ฮะอะไรกินแล้วเต้น
กินแล้วเต้นเลย
ห่วย แม่นบ่เอาข่อยจัก3ขวดนี่ ข่อยอยากเต้น
สีแดงวะ
<laughs> โดย
กินแล้วเต้นเลย
ขอบใจขอบใจ โอ้ย
มาดามแจ้
พี่น้อง โอ้มาดามใจโอ้ขอบคุณมาดามนะครับเจ้าภาพวันนี้
เอามาเรียกกันให้เรากินไล่ประเดี๋ยว แนวเต้นน้ำกันน้ำ
ไปเต้นอยู่หิมน้ำ
เราลงไปเต้นอยู่น้ำเอาอันไอเอื้อนั่น
เอาแม่นั่นน่ะน้อง
เอาบ่น้องปอนเอาอะไร
ปังปอน
ก้อน
ปอนเอาน้ำ
ไม่กินเหรอ
เอาน้ำอะไร
กินไหม
น้ำแดงก็ได้
น้ำแดงเต้นน้ำกัน
เอามาเลยเจ้าเอาอย่างมากค่อยก็กิน
เอาน้ำแดงจะได้เต้นน้ำกัน
เอาแบบเต้นเอาแบบเต้น
โอ้ยค่อยเต้นสปันผีเสื้อสมุทรอันนั้นตีน้ำแล้ว บึ้มบึ้ม
น้ำกระเพื่อมบ่
สั่นสะเทือนไปถึงต้นน้ำ
พักเสมอกับพี่น้องปั่นจักรยานนี่
เห็นบ่
แม่ข้าวน้ำแดง เอาอันนี้ก็ได้
อันนี้
กินนี่ก็ได้บางอย่างก็เอา
เอ๊ครับใจ
เลือกมาขนมมาบ่ะจะเสือ
ฮะ
ขนมอย่าให้ห้านเลยเราขายเลยได้หันได้ให้เราได้
เราขายเลยไม่เรา
ฉีกก่อน
มันนะขอปั่นกันที
อันนี้
ไปเที่ยวมันนะปั่นกันทีเด็กๆมา
บ่นะ เดี๋ยวเราเสียอันนั้นนะ
โปรแจกหน้าร้านค้าเลยโปรแจกขนมได้อยู่วะ
เออเนาะ รู้สึกว่ายามเกียดเกียกันไป
ว่าบ่ให้เนาะ
ต้องไปก่อน ก็ได้เด็ก
แย่งลูกค้าเราหนะแย่งลูกค้าเรานะ
ค่าเราจะให้เลย เราจะมาขายของให้อีกได้
เขาอุตส่าห์ตั้งใจซื้อมาซื้อขนมบ่
อะไรเด็กน้อยเลยมา
กำเงินเมื่ออีกแล้วเอาแล้วร้านค้าไปเบิ่งหนาว
เดี๋ยวเต้นก็กินอะไรก่อน บ่ได้ใส่อันนั้นก็สิเต้น
คนเราสิจึงเต้นทัน
เออมันสิไป เขาว่ามากินอันนี้ละเต้นว่ะ
เอาแต่ขาวๆได้เองใครเต้นไว้ น้ำขาวนะ
เดี๋ยวนั้นเนาะ
ฮะ เลยวะ
โอ้ยมีแฮง
12 ครั้ง
เดี๋ยวไปต่อนะครับกินน้ำกินท่ากันก่อน
เออ
อ่ะนะครับได้เป้าหมายแล้วเจอเด็กน้อยแล้วนะครับ
ไม่ถือ
อ้าวพี่เอาไปกินขนมผู้นั้นน่ะ
เราอาย
เอ๊ะถึงฮะ
อาแจกเลย
เด้ออย่าเด้อ
แจกไปสิได้
บ่ต้องญาติลูก
เอาไปแกะเลยนะ
มานำคนบ้านเจ้า
เอาลูกเอาจับก่อน
แต่ถ้ามาแบบบ่มีคนหูจักอย่าเอาน้ำเขาด้วยเขาจับเด้
เออ
เออเข้าใจบ่
อันนี้
ถ้าคนอื่นให้ฮัน
แบ่งกันเนาะ แบ่งกันเนาะ
โอ้ย
ว่าในซองแค่
พอที่ว่าค่อยแล้ว
แบ่งกันกินเนาะ
ฮะ
พอที่ว่ามีข้อเดือดเนาะ
บอกมัน
แบ่งกันลูก
ออกทางนั้นนะบ่
แจกในเบิดมันนี่
ปะ
โล่งแล้ว เวลาได้ยัง เวลา
เพิ่นระบอกครบแล้วบ่ บ่อยู่แล้วเราให้แล้วไปแล้ว
อ๋อ เอาได้ครบแล้วเนาะ
เนาะฝารถซ้ำ
เข้าเข้ามาแล้ว แจกข้าวเบิดนะ เวลาเอาอยู่บ่
นั่นดิผู้น้อยดิเอาหรือบ่อ๋อให้เพื่อ <laughs> โอ้ย
เอาเนี่ย
เมื่อละบ่เด็กน้อยเมื่อละบ่
มานี่มีนมพร้อมเนี่ย
เพิ่น
เนาะ
จัดหนักจัดเต็มได้มาดามพุ่นอ้วนน่ะ พกใส่เสื้อพร้อมพุ่นน่ะ อ๋อย่างก็จดสิบ่ไหวบัดนี้ขนมหลายๆ <laughs>
ไปต่อกันมาหลายคน
ไปต่อต่อ
ยาย
ผมสบายกว่าหมู่แล้วเพราะว่าผมขี่จักรยานแจกเลยผม
ยาย ดูดูของเขาไปแจกละ นี่เนาะมีหลายคนด้วย ยายเด้อ
อืม
เข้าใจกัน ใจกันแล้วพ่อโซ่อะไรนะยาย พ่อไปตามไปนั่นน่ะ ก็ได้ยาย
ไป
จับของ
โอ้ได้เวลาคืนจักรยานเขาแล้ว เงื่อนนี่แหละเขาเอาจักรยานเขามาแม่น นี่แหละคอยเอาจักรยานเฮือนนี่แหละ
ฮะ
แม่น
เจ้ารักจักรยานเขา
บ่ได้ลักกะเอาแบบ
มันคือแดงอยู่บ้าน
จักหน่อย
ก็สีหนึ่งก็เป็น ได้แล้ว
อ่ะ ปูมามามาพุ่นบ้าว้าวมากินนมเร็วเร็วเร็ว มาเอาขนมมาลูกมา
เร็วเร็วเร็ว
มาเร็วมาเร็วลูก
ขอบใจเด้อ
มานำคนหูจักบ่ต้องย่านถ้ามานำคนบ่หูจักหันอย่าเอาเดี๋ยวเขาดึงขึ้นรถเลยเด้
ลูกลูกลูก
โอ้ อันนี้มานำคนบ้านให้เจ้าบ่ต้องย่านลูก
ยายจ้า
เออ เอาไปรุ่น คนละสองขอบใจเด้อสาธุทุทุ
ใจเอ้ยแม่
อ่ะ
ใจเด้อ
ป้าเพชรป้าเพชร ป้าเพชรกับป้าลันอ่ะบ่าว อ่ะยาย โดย
เออมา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 
มาผู้เฒ่าเด็กน้อยก็ได้เอาเนี่ยให้เพิ่นเนี่ยหัน
โอ้ยใจเด้อ
เอา เออเอา
ให้หมดทุกคน
กินเลยกินเลยกินน้ำกัน
ไปอีกได้หนึ่งไปบูกัน
เอาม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 า
อินกันในสอินกันนะกี
เขียนน้ำ
เฮ้ยดังแบบรู้ รู้นี่นะเห็นแป้ชวนว่าแล้วเห็นนะ
เมียนน่ะ
อะไรก็รู้เห็น
มีแหละ
เอออันนั้นมาถือหนึ่งแล้ว
หลายเทื่อมาถามเขาก่อนจงมาเจอ
อืม
ไปหาบันนี่
ขอบใจเด้อ
โดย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  ไปมันมีกลุ่มหนึ่งอีกบ้านนู้น บ้านนั่นแม่น เปิดเด้อเปิดเด้อรอรอเด้อเอาคืนแล้วเด้อนางลาจักรยานเจ้าหัน ปั่นเยี่ยมปั่นดี ปั่นแบบ โซ่ตกเท่านึงเมื่อกี้นี่ <laughs> ไอ้ว่าสิปะไว้วัดแล้วแหละแต่ว่าเออคือเอาคืนเจ้าดีกว่า <laughs> โอเคขอบใจเด้อขอบใจเด้อ โอ้เบรกแบบหาเสาไฟเอาเบรกกันเลย บาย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  <laughs> โอเคครับ ก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะนะครับ อันนี้ก็เป็นขนมนะครับจากมาดามก็ขอบคุณมาดามนะครับ ที่พาพวกเรามาร่วมกิจกรรมนะครับ มีปีเตอร์ชาแนลมีปังปอนชาแนลมีโกโก้ไลท์ มีสาวยูบ้านนา มีสาวเพชรน้องเพชรสาวลาว แล้วก็มาดามโคเอกกี้ซียูนะครับ ก็ขอบคุณมาดามเนาะพวกเราก็มาร่วมกันนะครับ มาดามเป็นคน ออกทุนแล้วก็ในการ ทำบุญครั้งนี้ก็ขอให้ช่องมาดามปังๆนะฮะ นะสาเหตุที่มาดามบอกว่าอยากมาทำภารกิจนี้ก็เพราะว่า มาดามนี่ บอกว่าถ้าได้เงินจาก YouTube ก็จะมาทำบุญแบบนี้นะออกมาแบ่งปันแจกกันนี้ เราก็เลยโผล่กันมาที่สปป.ลาวนี้แหละพี่น้องก็คือเหตุผลในการมาในครั้งนี้นะครับ แล้วก็พา ท่องเที่ยวเปิดหูเปิดตาด้วยเนาะเพราะมาดามเขาไม่เคยมาเลยนะครับ โอเค เดี๋ยวมาอีกจังหน่อยพี่น้อง สาธยายสยกใหญ่นะครับ เดี๋ยวมาดูอีก โอ้ยอิ่มเข่าเมื่อกี้นี่กินอีกบ่เอ้ากินก็กิน จังไดเนาะเพิ่นเอิ้นเนาะ <laughs> โอ้ สบายดีสบายดี
โอ้
สาวสาวนั่นจะบ่อาบน้ำบ่มื้อนี้บ่
อาบแล้ว
อาบแล้ว เคยไปถ่ายเราตอนเราอาบน้ำนะยูซีนะ นี่เคยถ่ายเราเลย <laughs> พากันยังกินส้มบ่
คุ้มคุ้มคุณมีด้วย
โอ้ย
มีด้วยนี่ด้วย
นี่เด้เจหันเด้
เจนเจน
แม่นเอออ่ะแบ่งกันเอาขอบใจเด้อ
ขอบใจขอบใจ
<laughs> เพื่อนหักเพื่อนหัก
เลือกกินเลยค่ะแบ่งปันกันเนาะ
ไป
จะแซ่บอะเนาะ
ขอบใจขอบใจ
ค่ะได้ค่ะ
อ่ะโอเค
ดีไม่แห้งค่ะ
รอรอเบนชวนเด้อ
ไปนี่เลย
อ่ะพี่น้อง โอ้โห กบห้องกบห้องเป็นตะปิ้งเนาะตะโตใหญ่ คนละกบนะพี่น้อง เอออ่ะภารกิจแจกขนมวันนี้ก็จนกว่าจะหมดนะครับ เป้าหมายคือขนมหมดนะแจกไปสองสามหมู่บ้านแล้วพี่น้อง จ้ากินขนมปะซื้ออย่างเจ้า
แสงมณี
แสงมณีอ่ะสาวแสง โอเค บ๊ายบาย <laughs>